สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการต่อลวด สิบห้า กิโลนะครับผมเข้ากับเครื่องเชื่อม MIG ที่สามารถใส่ลวดได้แค่ ห้า กิโลนะครับ อันเนี้ยเราไม่ต้องไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าฝาเพื่อใส่ให้ให้ใส่ลวด สิบห้า กิโลได้นะครับผมแต่เพียงแค่ว่าเราทำเป็นตัวแท่นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นแท่นที่รับลวด สิบห้า กิโลนะครับเนี่ยครับผม เป็นแท่นตัวนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับผมอ่าเป็นแท่นรับเรียบร้อยแล้วครับแท่นตัวนี้ลักษณะเนี่ยจะ ดัดแปลงมาจากตัว แท่นของที่เขาใส่ลวด สิบห้า กิโลกันนะครับผมอันนี้ก็ดัดแปลงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วก็พอเราใส่เข้าไปเนี่ย เราจะใส่จากด้านข้างของตัวฝานี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าบางคนเนี่ยไม่ต้องการใส่ทางด้านข้างนะครับผมเราก็เจาะดูด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเพื่อร้อยลวดตัวนี้เข้าไปนะครับผมแล้วก็ เอาเข้าไปเนี่ยก็ไปล็อกกับตัว roller นะครับผมที่อยู่ภายในตัวเครื่องซึ่งในตัวเครื่องเนี่ยเราจะไม่มีลวดแล้วนะครับผม ครับพอล็อก roller เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต่อสายทุกอย่างให้ครบครับผมต่อการ์ดครับผมแล้วก็มาดูการทดสอบการเชื่อมกันครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกดให้ดูก่อนนะครับผมว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถดึงลวด สิบห้า กิโลได้หรือเปล่านะครับผมอ่า เนี่ยผมสามารถดึงได้ปกติเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันครับผมว่าจะสามารถเชื่อมได้หรือเปล่าครับ อ่าครับผมก็การเชื่อมเนี่ยก็เชื่อมปกติหมดทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นงาน ดี ไอ วาย สั้นๆนะครับผมในกรณีที่เราไม่มีลวด ห้า กิโลจริงๆเราต้องการใช้ลวด สิบห้า กิโลก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมคลิปนี้ก็นำเสนอเท่านี้ครับขอบคุณครับ